ต้องยอมรับว่าเรื่องราวของอังเดโอนาน่านายด่านมือหนึ่งป้ายแดงคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังคงมีตามให้เก็บอยู่เรื่อยๆ ภายหลังเดินทางมาถึงแผ่นดินประเทศอังกฤษ แม้ประสบปัญหาเรื่องเครื่องบินดีเลย์เล็กน้อย แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ติดขัดมาก และผ่านการตรวจร่างกายเป็นปีศาจแดงไปเรียบร้อยแล้วคำถามสำคัญสำหรับดีลนี้ของเอริกเทนฮากแน่นอนว่า ไม่ใช่เรื่องของสไตล์การเล่นของโอนาน่าว่าจะเข้ากับระบบฟุตบอลของเขาได้หรือไม่ หากแต่ที่ผู้คนพูดถึงกันมากกว่าคือเรื่องของอุปนิสัย ความอินดี้ส่วนบุคคลที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอริกเทนฮากจะรับมือกับ sweeper keeper ชาวแคเมรูนคนนี้ได้ดีเพียงใด ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าอังเดโอนาน่ามีประวัติที่เหมือนรอยด่างในเส้นทางอาชีพการเล่นมากกว่าหนึ่งเรื่อง โดยเรื่องเด่นๆที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากๆ ก็คือการที่เขาถูก drop ออกจากทีมชาติ กระทั่งนำไปสู่การต้องเก็บข้าวของกลับบ้านก่อนในช่วงฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ซึ่งเหตุผลที่ถูกระบุจากลิโกเบซงกุนซือทีมชาติแคเมรูนก็คือเรื่องของระเบียบวินัย เพราะทางโอนาน่ามีการวิวาทะโต้เถียงอย่างเผ็ดร้อน เรื่องของแนวทางการเล่นกับลิโกแบซงนำไปสู่การประกาศเลิกเล่นทีมชาติตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีวงเล็บกำกับว่าจนกว่าทีมชาติจะผลัดเข้าสู่กุนซือคนใหม่ ว่ากันตามตรงแล้วการที่ผู้เล่นไม่เชื่อฟังในคำสั่งของโค้ชยังไงก็คือความผิดด้านวินัยที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง เป็นเรื่องปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วทว่าเคสของอังเดโอนาน่ากับลิโกแบซงนั้น ค่อนข้างจะสามารถมองได้ว่าเป็นเรื่องของความคิดเห็นด้านฟุตบอลที่ไม่สอดคล้องกัน เนื่องจากแนวทางการเล่นของอังเดโอนาน่าเป็นแบบโมเดิร์นซึ่งชื่นชอบที่จะออกมามีส่วนร่วมกับเกมของเพื่อนร่วมทีม มากกว่าแค่ยืนเฝ้าตาข่ายในกรอบเพียงอย่างเดียว และตรงจุดนี้มันไปขัดกับสไตล์การเล่นของทีมชาติแคเมรูนที่ลิโกแบซงอยากให้เล่นในแนวทางรัดกุมตามสภาพของทีม จากปัญหาเรื่องนี้จึงสามารถจะมองได้อีกแง่มุมหนึ่งว่าอังเดโอนาน่ามีทิฐิในตัวเอง และยึดมั่นถือมั่นในแนวคิดของตนเองสูงมากๆ ซึ่งถามว่ามันจะเป็นปัญหาหรือไม่คำตอบคือมันก็เสี่ยงที่จะเป็นปัญหาได้ทว่าต้องไม่ลืมข้อเท็จจริงสำคัญว่า คือมันจะไม่เป็นปัญหาในข้อแม้ที่ว่าเอริกเทนฮากมีแนวทางการทำทีม ให้เล่นฟุตบอลในสไตล์การเล่นที่เอื้อต่อแนวทางที่อังเดโอนาน่าเป็น ไม่ใช่แค่เรื่องของสไตล์ฟุตบอลที่เอริกเทนฮากจะให้อิสระการเล่นตามแนวคิดแก่อังเดโอนาน่าอย่างเต็มที่นะครับทว่าเรื่องของความเข้าอกเข้าใจระหว่างกันก็น่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เชื่อได้ว่า พวกเขาทั้งสองคนจะร่วมงานกันได้อย่างไม่มีปัญหา เพราะเอริกเทนฮากไม่ใช่เพิ่งมารู้จักกับโอนาน่าแต่พวกเขาเคยทำงานด้วยกันมาแล้วสมัยอยู่ที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมจริงๆแล้วถ้าย้อนดูเรื่องราวในชีวิตของอังเดโอนาน่าจะพบว่าเขาเผชิญกับปัญหามาไม่น้อยนะครับเขาเริ่มต้นชีวิตเส้นทางสายฟุตบอลผ่านการเป็นเด็กฝึกในอะคาเดมี่ลูกหนังของซามูเอลเอโตตำนานกองหน้าทีมชาติแคเมรูนที่ปัจจุบันนั่งเป็นประธานสหพันธ์ฟุตบอลแคเมรูนกระทั่งพออายุ 14 ปี ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตเพราะบาร์เซโลนาทำการติดต่อทาบทามให้เขาไปทดสอบฝีไม้ลายมือที่กาตาลัน นั่นคือใบเบิกทางแรกที่พาให้เขาลัดฟ้าจากแอฟริกามายังทวีปยุโรปเพื่อออกล่าฝันบนเส้นทางสายนี้ และก็เป็นประตูบานแรกที่นำพาให้เขาไปเผชิญกับอุปสรรคที่เป็นบททดสอบใจครั้งแรกเช่นกัน นั่นคือการที่เขายังอายุไม่ถึง 18 ปี และไม่มีสถานะพลเมืองยุโรปก็เลยต้องถูกส่งตัวไปยังสโมสรอื่นๆหลายที่กว่าจะได้กลับมาเป็นผู้เล่นของบาร์ซ่าแบบเต็มสถานะตอนอายุ 18 ปีเต็ม จากข้อมูลใน Player Tribune เว็บไซต์ชื่อดังที่มีคอนเทนต์ให้นักกีฬาได้เขียนประสบการณ์ชีวิตของตนเองเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ อังเดโอนาน่าเล่าว่า วงการฟุตบอลคือวงการที่คุณมีเวลาจำกัดมากๆในการไขว่คว้าหาความสำเร็จฉะนั้นการทำงานหนักคือหนทางสำคัญมากเพื่อจะพาคุณไปสู่เป้าหมายอย่างที่ฝันไว้ผมออกจากบ้านตั้งแต่10 ขวบเพื่อไปเข้าอะคาเดมี่ของซามูเอล เอโต้ซึ่งห่างจากบ้านเป็นระยะเดินทางนาน 4 ชั่วโมงกระทั่งวันที่ผมได้ไปบาร์เซโลนาในแบบที่ไม่คาดฝันผมจำได้โค้ชบอกให้ผมเก็บกระเป๋าเดินทางผมไม่รู้เรื่องกระทั่งพอถึงบาร์เซโลนาที่ทุกคนเข้าพักที่โรงแรมแต่ผมได้ไปบาร์เซโลนาคนเดียวนั่นแหละอังเดโอนาน่ายอมรับว่าเขาต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่หมดตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 15 ปีแต่มันคือสิ่งสำคัญที่ช่วยหล่อมให้เขาเติบโตมาอย่างแข็งแกร่งไปโดยอัตโนมัติหลังจากอายุ 18 ปีเขาอยู่ในสังกัดของบาร์ซ่าเพียงปีเดียวก็ต้องผจญภัยไปต่อที่เนเธอร์แลนด์เมื่อแจ็คดึงตัวเข้าไปเข้าทีมชุด 2 เป็นช่วงเวลาที่โอนาน่าเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่านี่ตัวเขาตัดสินใจถูกหรือผิดกันแน่เพราะผมไปที่เนเธอร์แลนด์เพื่อเป็นแค่มือ3ของทีมผมตัวคนเดียวในห้องแต่งตัวเพราะคนอื่นๆไม่พูดในภาษาที่ผมพูดได้เลยทว่าด้วยผลงานการซ้อมที่ยอดเยี่ยมกับบุคลิกที่เป็นคน active กระตือรือร้นเขาไม่อาจที่จะพูดคุยกับกุนซือชุดใหญ่แบบตรงๆผมคุยกับ petr boat และเขาก็ถามผมกลับมาว่าไอ้หนูเอ็งลองดูทีมไหนเขาใช้ประตูอายุ 20 กันมั่งไหมแน่นอนผมไม่ happy เท่าไหร่แต่จะหาทีมอื่นไปเล่นก็ไม่มีทีมสนใจเหมือนโชคเข้าข้างเพราะต่อมาประตูมือหนึ่งของทีมย้ายออกไปโค้ชก็เลยแจ้งว่าจะให้เวลาผมพิสูจน์ตัว1 เดือนหรือก็คือ3 เกมมันเป็น3 เกมที่ทำให้ผมยื่นมือหนึ่งของอาแจกไปยาวอีก5 ปีติดแต่วิบากกรรมของอังเดโอนาน่าก็เริ่มขึ้นเมื่ออะไรหลายอย่างกำลังดูไปได้สวยปี 2021 เขาถูกตรวจสารกระตุ้นและผลออกมาไม่ผ่านส่งผลให้ถูกแบนจากเกมฟุตบอลนานถึง1 ปีโดยต่อมาเขาสู้จนโทษลดเหลือ9 เดือนเนื้อหาในเพจติบูลเขาเล่าว่าข่าวพาดหัวหลาอังเดโอนาน่าถูกแบนเพราะใช้ยาตอนนั้นภาพลักษณ์ผมในสายตาคนที่ไม่รู้เรื่องเรามองว่านี่คือคนติดยาแต่ความจริงคือผมไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยซ้ำทีมแพทย์อาจารย์บอกชื่อยากับผมจากนั้นผมก็ไปปรึกษาแฟนผมบอกชื่อยาไปแล้วเธอก็แบบอังเดนั่นมันยาที่ฉันใช้นี่นาใช่แล้วผมปวดหัวก็เลยหยิบมันมากินแต่พอบรรจุภัณฑ์ยามันเหมือนกันกับของแฟนนั่นคือจุดที่ทำให้ผมงานเข้าเต็มๆผมถูกสอบสวนอย่างหนักพวกเขาถามผมว่าทำไมนายมียาตัวนี้ในครอบครองผมก็รู้สึกแบบว่าอ้าวก็ต้องมีสิก็มันยาของแฟนผมไงเธอตั้งท้องแล้วมันเป็นยาที่เธอใช้นี่มันคือความบกพร่องโดยสุจริตนั่นคือเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นของการถูกแบนของอังเดโอนาน่าซึ่งแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับว่าคนจะมองเข้าไปในกรณีนี้ว่าเป็นความตั้งใจหรือบกพร่องโดยสุจริตตามที่เขาได้แก้ข้อกล่าวหาไว้ทว่ามันเห็นชัดเจนครับว่าที่คนมักพูดกันว่านี่คือผู้เล่นเจ้าปัญหานั้นค่อนข้างจะมองเขาในแง่ร้ายมากไปหน่อยไม่ต่างอะไรกับเรื่องเล่าของแต่ละบุคคลที่จะขาวล้วนหรือดำสนิทก็ขึ้นอยู่กับว่ามองจากมุมไหนของใครนั่นแหละครับอย่างกรณีของอังเดโอนาน่าจะพบว่าตลอดอาชีพการเล่นของเขากว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้ที่ได้เป็นผู้เล่นคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเองก็ผจญอุปสรรคที่ขัดเกลาให้เขาเข้มแข็งมาไม่ใช่น้อยๆและกับเรื่องราวที่ผู้คนตีตาว่าเขาเป็นผู้เล่นเจ้าปัญหานั้นพูดกันตามตรงแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาในรูปแบบที่ถูกก่อขึ้นจากพื้นฐานของคนที่มีจิตใจเกเรอะไรอย่างนั้นแต่เป็นปัญหาด้านเทคนิคแทบทั้งสิ้นบนวัย 27 ปีณ ปัจจุบันของเขากับประวัติการเคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาก่อนแฟนบอลปีศาจแดงย่อมจะมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่านี่คือโค้ชฟุตบอลกับนักฟุตบอลที่เคมีด้านลูกหนังค่อนข้างจะลงตัวต่อกันมากพอเพราะก่อนจะย้ายมาเปิดตัวกับปีศาจแดงตัวของอังเดโอนาน่าเองก็ได้มีบทสัมภาษณ์ที่ฝากไว้ก่อนเดินทางมาตรวจร่างกายโดยมีการพูดถึงเอริกเทนฮากเอาไว้ว่า ในเวลานี้โฟกัสของผมมุ่งไปที่ความท้าทายใหม่ๆที่ผมจะได้พบเจอภายใต้โค้ชที่เขาปลุกปั้นผมขึ้นมา โดยอย่างที่เราทราบไปแล้วว่าแม้โอนาน่าจะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของอาแจกในยุคของ petr boat ก็ตาม แต่เขาก็ดูจะให้ความเคารพเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมที่เข้ามาสานงานต่อ และอยู่ใช้งานเขาที่อาแจกไม่อย่างยาวนานอยู่ไม่น้อย ฉะนั้นแล้วความวิตกกังวลทั้งหลายทั้งปวงที่มีการตั้งแง่ไว้ก่อนการมาถึงของเขานั้นก็เชื่อว่าคงเป็นข้อวิตกกังวลที่อาจจะไม่มีน้ำหนักให้คล้อยตามได้เท่าไหร่สำหรับคนที่ศึกษาประวัติของเขาอย่างละเอียดดีๆ อย่างที่ตัวเขาเองเคยเขียนไว้ในเพเยอร์ทริบูนปิดท้ายบทความที่เป็นคอนเทนต์ของเขาว่า ไม่ว่าใครก็ตามล้วนเคยเจอช่วงเวลาที่ไม่เป็นใจด้วยกันทั้งนั้น แต่เวลานี้ผมได้กลับมาเล่นฟุตบอล ตามความฝันที่ผมมีมาตั้งแต่ยังเด็ก ใช่มันคือความจริงที่ว่าเราทุกคนล้วนเคยล้มลุกคลุกคลานกันมาก่อน แต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากบทเรียนในชีวิตทั้งหลายก็คือ เมื่อคุณเจอกับวันที่มันเลวร้ายเหล่านั้น คุณจะตั้งหลักรับมือ แล้วลุกขึ้นยืนด้วยสองขาของคุณอย่างแข็งแกร่งได้ยังไงต่างหาก ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของยูไนเต็ดอีกครั้ง อังเดร โอนาน่า